สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพ็ญชวนมาทำเมนู แกงส้มปลานิลกับหน่อไม้ดองจ้า เริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ ใส่เครื่องแกงนะคะ ตามด้วยกะปิค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ มาใส่หน่อไม้ดองกันเลยค่ะ ปิดไฟหน่อไม้สุกค่ะ หน่อไม้สุกแล้วตามด้วยปลานิลลงไปค่ะ ทุกคนมาดูค่ะ ปลานิลเนื้อน่ากินมากจ้า ปิดฝารอให้แกงปรุงค่ะ แกงปรุงแล้วมาปรุงกันเลย มาปรุงกันเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้า ผงนัวค่ะ มะนาวค่ะ ใช้ช้อนคนค่ะทุกคน
เดือดแล้วครับทุกคน แกงส้มปลานิลกับอะไรนะเป็น
หน่อไม้จ้า
กับหน่อไม้ดองครับ มาให้น้าเพ็ญชิมกันเลยครับ
ชิมค่ะ ชิมค่ะ หรอยจังหู้ค่ะ
น้าเพ็ญว่าหรอยจังหู้ครับ
แกงส้มหน่อไม้ปลานิลจ้า
มาเลยครับ สีสันเหลืองอร่ามน่ากินมากครับทุกคน ไปลองทำกินกันดูนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย